โครงการสืบสานงานพ่อสานต่อวันดินโลก ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในครั้งนี้ ตามที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ได้สนับสนุนส่งเสริมให้เกษตรกรและประชาชนทั่วไป ได้เรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามโครงการโคกหนองนาโมเดล โดยได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปัจจุบัน ซึ่งมีสมาชิกที่ผ่านการฝึกอบรมมาแล้วกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย คน โดยผู้ที่ผ่านการฝึกอบรม ได้มีการรวมกลุ่มจัดกิจกรรมต่างๆ ในนามเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติ หรือสมาชิกโคกหนองนาโมเดลจังหวัดกำแพงเพชร ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ได้รับการศึกษา ค้นคว้า วิจัย ทดลองและพิสูจน์ จนเกิดเป็นทฤษฎีใหม่ในการพัฒนาประเทศไทยและพัฒนาโลก โดยไม่ใช่เพียงการพัฒนาในด้านการเกษตร แต่ยังมีทฤษฎีอื่นๆ ภายใต้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่ครอบคลุมการพัฒนาในหลายมิติ และองค์การสหประชาชาติได้มีมติให้วันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปี ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันพระราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เป็นวันดินโลก เพื่อให้ทั่วโลกเห็นความสำคัญของทรัพยากรดิน เนื่องจากทรงมีพระราชกรณียกิจที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมและพัฒนาที่ดินในประเทศไทยมาอย่างยาวนาน เพื่อเป็นการสืบสาน รักษา ต่อยอด ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และแนวทางการจัดการดินที่ได้พระราชทานไว้ไปสู่การปฏิบัติ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร โดยความร่วมมือของเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติจังหวัดกำแพงเพชร จึงได้จัดโครงการสืบสานงานพ่อสานต่อวันดินโลก ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ เพื่อสนองพระราชดำริและน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ เพื่อให้เกิดความตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรดิน และเกิดจิตสำนึกในการช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรดินอย่างยั่งยืน เพื่อเผยแพร่ความรู้และเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการดำเนินงาน เพื่อให้เกิดกระบวนการขับเคลื่อนงานเศรษฐกิจพอเพียงในระดับพื้นที่ กำหนดการจัดกิจกรรมโครงการในระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกอบด้วย การจัดแสดงนิทรรศการ การแสดงและจำหน่ายสินค้าของสมาชิกเครือข่ายแต่ละอำเภอ กิจกรรมสาธิตการเรียนรู้ได้แก่ ฐานคนรักป่า ฐานคนรักน้ำ ฐานคนเอาถ่าน เป็นต้น กิจกรรมเอามื้อสามัคคีและกิจกรรมอื่นๆ โดยในวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ได้รับเกียรติจากอาจารย์ยักษ์ ดอกเตอร์วิวัฒน์ ศัลยกำธร จะมาปาฐกถาพิเศษ หัวข้อ ปลูกป่าอย่างมีส่วนร่วม หลักสูตร สร้างคนสร้างป่าสร้างโลกให้เย็น โดยการจัดโครงการนี้คาดว่าจะมีเข้าร่วมกิจกรรม จากผู้แทนหน่วยงานราชการ ผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น บุคลากรขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร เครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติจังหวัดกำแพงเพชร และจังหวัดในเขตภาคเหนือ นักเรียน นักศึกษา และหน่วยงานอื่นๆ ประมาณ หกร้อย คน
กราบเรียนผู้ ที่เข้ามา ร่วมงาน สืบสานงานวันพ่อในวันนี้ อันประกอบด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ระดับจังหวัดหลายภาคส่วนที่เห็นหน้าอยู่ตรงนี้ก็มีท่านเกษตรจังหวัดท่านท้องถิ่นจังหวัด ท่านผู้บังคับการ ท่านผู้การธกส ท่านพัฒนาการจังหวัดแล้วก็ ผู้นำท้องถิ่น หลายท่านครับที่ให้เกียรติกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรอีกทั้งคณะผู้นำที่ไม่ได้เอ่ยนามทั้งหมดในนามขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพร้อมทั้งหัวหน้าส่วนราชการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรรู้สึกยินดีแล้วก็ มีความภาคภูมิใจลึกๆอยู่ในหัวใจจริงๆจากการกล่าวรายงาน นะฮะของเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติจะเห็นได้ว่างานวันนี้เนี่ยเราจัดขึ้น อย่างน้อยเพื่อน้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชพระบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่เก้าซึ่งท่านได้เห็นความสำคัญของ ดินในเรื่องของการพัฒนาดินจนเกิดวันดินโลกในวันที่ห้าซึ่งเป็นวันที่พระราชสมภพก็เป็นการสืบสานว่าเมื่อเรามีดิน สิ่งที่จะตอบสนองพระราชปณิธานได้อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรได้ให้ความสำคัญกับโครงการเรามีสมาชิกโคกหนองนาพันกว่าคนแล้วในจังหวัดกำแพงถือว่าเป็นสมาชิกที่ เยอะกว่าทุกจังหวัดที่ได้รับการอบรมเข้ามานะครับประกอบกับของพัฒนาชุมชนก็ได้บริหารจัดการเรื่องสมาชิกโคกหนองนาเพิ่มขึ้น วันนี้เนี่ยเป็นวันที่เราใช้เวทีใช้พื้นที่เพื่อแสดงในเรื่องของทฤษฎีที่เราได้รับเราได้เรียนเราได้ฝึกอบรมมาเราได้มาจัด บริหารจัดการในแปลงพื้นที่ของตนเอง ก็เวทีนี้ก็จะเป็นเวทีที่เราจะได้รับความรู้จากการที่เรานำทฤษฎีมาปฏิบัติ เราได้มาแลกเปลี่ยน มา ได้แลกเปลี่ยนได้ศึกษากันว่าตรงไหนดีตรงไหนไม่ดี ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อจะทำเรื่องของทฤษฎีไปสู่แนวทางการปฏิบัติให้ได้ดียิ่งขึ้น ก็จากการกล่าวรายงานจะเห็นว่ากิจกรรมและการเข้าฐานต่างๆ ถ้าเราให้ความรู้อย่างแท้จริงศึกษาให้ดีดูให้ละเอียดเนี่ยผมว่าสิ่งนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์กับพวกเราและลูกหลานชาวจังหวัดกำแพงเพชรสืบไป ต้องขอขอบคุณหน่วยงานทุกหน่วยงานที่ให้การสนับสนุน ขอขอบคุณผู้บริหารสถานศึกษาที่ได้พานักเรียนเข้ามาศึกษาดูงานในครั้งนี้ ก็หวังว่าการจัดงาน สาม วันในครั้งนี้เนี่ยจะประสบความสำเร็จให้ความเจริญความสติความรู้กับพวกเราได้อย่างดียิ่งนะครับ ขอขอบคุณทุกภาคส่วน บัดนี้ได้เวลาแล้วนะครับ ผมขอเปิดโครงการสืบสานงาน สานต่อวันดินโลกประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดนี้ครับ